ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาฟาร์ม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 และก็ฟาร์มเพื่อจะมาตามหาเบ็ดที่แพงที่สุด แต่เราก็ต้องจัดการเวลาให้ดีในระหว่างที่พี่ฟาร์ม พี่ก็ได้ตามหาของ secret ที่จะเอาไป craft รองเท้าบูทวิ่งไวอีกด้วยครับ และของ secret ที่พี่ว่าจะหายากเพียงใด และพี่จะได้เบ็ดสุดตึงมาไว้ในครอบครองหรือเปล่า ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วกดไลค์ของ secret จะมาหาพวกเองแบบง่ายๆครับ ตอนนี้เงินของพี่ก็มีอยู่สิบล้านแล้วครับขาดอีกแค่ห้าล้านเท่านั้น แต่ถ้าพี่ขายปลาในกระเป๋าไป พี่ว่าน่าจะได้อีกประมาณล้านสองล้านนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ตีไปครับยังขาดอีกอยู่ประมาณ สามสี่ ล้าน ประมาณนี้ครับ พี่ก็จะได้สักทีกับเบ็ดสิบห้าล้าน คนอื่นแบกได้ไปถึงไหนตอนไหนแล้ว แต่ว่าไม่ใช่พี่ไง พี่ไม่รีบครับ ได้ทีหลังดังกว่า เคยได้ยินปะ แล้วก็ปลาที่พี่ฟาร์มครับ พี่ก็จะฟาร์มบ่อนี้นะ สาเหตุที่ต้องฟาร์มบ่อนี้ก็เพราะว่าคือพี่ save ไปที่นี่ครับ แล้วก็ขี้เกียจย้ายแล้ว เห็นหลายคนบอกว่าปลาชั้นที่สามนั้นฟาร์มดีกว่าครับ ซึ่งพี่ก็เคยลองฟาร์มมาแล้วนะ มันก็ดีจริงๆแหละ แต่ว่าพี่ขี้เกียจย้ายชั้นครับ อุ้ย ได้ secret เฉยเลย และดูเหมือนว่ามันจะติดกลายพันธุ์อะไรด้วยนะ โอ้ชิวจัดเลยใช้เบ็ดเนี้ยทุกคน แล้วก็เบ็ดอันนี้แนะนำให้ใช้เป็นเหยื่อ lapis เลยนะทุกคน ไม่ต้องกลัวครับว่าจะดึงไม่ได้ ชิวๆไหนก็เช็คดูหน่อยดิทุกคนว่าติดกลายพันธุ์อะไรหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นแวบๆ อ๋อไม่ได้ติดกลายพันธุ์ครับ ตัวธรรมดา โอ้ก็นึกว่าติดกลายพันธุ์ แล้วก็เออมันมีปลา secret อยู่อีกหนึ่งตัวนะที่พี่อยากได้เว้ย พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันแล้วทุกคนว่ามันมีเข้ามา <laughs> พี่เห็นหลายช่องคือเขาก็ไปตกกันแล้วนะมาเดี๋ยวเราไปตกปลาตัวนั้นกันเลยดีกว่าครับ หลังจากนั้นพี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่เกาะสโนว์แคป ซึ่งเกาะนี้ก็จะมีปลา secret นั้นอาศัยอยู่ ซึ่งหลายๆคนเขาก็น่าจะตกกันไปหมดแล้วละครับ ซึ่งสถานที่ตกของมันก็จะอยู่ข้างบนเป็นบ่อน้ำเล็กๆ ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งในตอนแรกพี่ก็ได้ใช้เบ็ด Heaven Rod ในการตก เพราะว่ามันจะมีค่า luck ที่สูงครับ แต่ตกไปสักพักก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่รอด พี่ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นเบ็ด Tempered และในที่สุด พี่ก็ได้มันมาสักทีครับ โอเคครับในที่สุดพี่ก็ได้ครับกับตัว secret โอ้โห กว่าจะได้ ตกพักหนึ่งเลยนะ แล้วก็โอ้ progress speed ลบอยู่ที่ ห้าสิบ ครับ เรียบร้อยครับ ดีเลยกับปลาหน้าเบล โอ้โหหน้าโคตรเศร้าเลยปลาตัวนี้ นี่ครับอ่ะตัวแค่เนี้ย เอาดีๆ โอ้โห ตัวโคตรเล็กเลยทุกคน โอ้โห โอ้ตัวเล็กเกิน และในขณะที่พี่เล่นอยู่ทางตัวเกมนั้นมันก็ได้อัปเดตใหม่เข้ามา ซึ่งมันก็จะเป็นไอเทมใหม่นั่นก็คือรองเท้าบูทวิ่งไว พี่ก็เลยถือใช้โอกาสนี้เป็นในการฟาร์มเงินบวกกับการหาของไปเลยดีกว่าครับเรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้ปลาสองตัว และมันก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างครับทุกคนที่เขาได้อัปเดตเข้ามานั่นก็คือรองเท้าวิ่งครับ ซึ่งพี่แนะนำให้ทุกคนทำนะเว้ยมันจำเป็นจริงๆนะ เพราะอย่างที่เรารู้ครับคือเกมเนี้ยแม่งเดินโคตรช้าครับ เราต้องใช้ glider กระโดดลอยๆไปแบบนั้นนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือน่าจะไม่ต้องแล้วครับ ก็สถานที่ที่เราต้องมาก็คือตรงนี้เลย ใช่ป่าวะ ใช่ดิ อ่ะ แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนครับทุกคน ไปรับ quest ก่อนครับ ซึ่งเขาก็จะให้เราหาของ secret ครับทั้งหมดสามชิ้น เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะ <laughs> น่าจะใช้เวลาหลายชั่วโมง อ้าว ชิบหายแล้วขึ้นผิดซอย แล้วทำยังไงอะทีนี้ เอาขึ้นผิดด้าน กูกูเลยจะเชื่อเลย เขาก็จะให้เราหาของทั้งหมดสามชิ้นไว้ทุกคน แล้วของก็จะเป็นของระดับ secret ด้วยนะ หาแม่งโคตรยากอะนี่เขาก็บอกว่านี่เจ้าไปเอาของมานะ เดี๋ยวข้าจะ craft ของให้ โอเคครับด็อกเตอร์ อ่ะเรียบร้อยครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็ไปหาของได้เลยครับ secret สามชิ้น ชิ้นแรกเราก็สามารถหาได้ที่ ocean นะ เอ้ยจริงๆกูพี่ก็ไม่ต้องบอกอะนะทุกคน เพราะว่าหลายคนก็น่าจะรู้แหละเกมมันน่าจะอัปเดตมาสักพักแล้วล่ะ กว่าพี่จะลงคลิปก็ <laughs> พวกหาว่าคลิปดองอีก เดี๋ยวเราตกไปที่มหาสมุทรครับที่มันเขียนว่า ocean นะ อ่ะตรงนี้เลยทุกคน มันขึ้นว่า ocean แล้วแล้วเราก็สามารถตกได้เลยครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ พี่อาจจะตัดคลิปไปตอนที่พี่ได้เลยแล้วกันครับ มาแล้วครับทุกคน โอ้โห แต่ว่าไม่รู้ โอ้โห ไม่ใช่ว่ะ โอ้ มันไม่ใช่ของที่เราต้องการครับ มันคือไอปลากระยาว โอ้ย แม่งเอ้ย บ่อนี้คือบอกเลยว่า ถ้าตกได้ secret แล้วมันมี secret ทั้งหมดสามอันใช่ไหม มันมีไอปลาปักเป้าครับที่เป็น secret แล้วก็ไอปลาเมื่อกี้ แล้วก็ของที่เราตามหา นี่แหละครับทุกคน โอ้โห แม่งเอ้ย ใช้เวลาไปนานอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ยประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน เพิ่งได้ครับ secret ชิ้นแรก และในระหว่างที่พี่กำลังตามหาของ secret อยู่นั้น เจ้าเมกาโลดอนนั้นมันก็ได้เกิด ซึ่งพี่ก็จะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้มันหลุดลอยนวลไป พี่ก็ได้มุ่งหน้าที่จะมาตกเจ้าเมกาโลดอน แล้วก็ใช้เวลาไม่นานเจ้าเมกาโลดอนนั้นมันก็ได้กินเหยื่อของพี่ ซึ่งเรียกได้ว่าการตกเมกาโลดอนครั้งนี้ ถ้าตังของเรานั้นไม่พอ แล้วก็จะเอาเมกาโลดอนตัวนี้ไปขาย พี่ก็ได้แต่หวังให้มันติดกลายพันธุ์ subspecies แต่ว่ามันไม่ติดครับทุกคน ตัวนี้มันคือตัวเก่านะที่พี่ตกได้ หลังจากนั้นพี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่ ocean เหมือนเดิม เพื่อจะไปตามหาของ secret ชิ้นแรกครับ และในเวลาต่อมาเจ้าเมกาโลดอนนั้นมันก็ได้เกิดอีกแล้วครับ ซึ่งมันชอบเป็นแบบนี้จริงๆนะทุกคน ในเวลาที่เราต้องการ มันมักจะไม่มาครับใน อี พี ก่อน โอ้โห กว่ามันจะออกมา กูแทบล่องครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะติดกลายพันธุ์ subspecies หรือไม่ ตกลงคือไม่ติดกลายพันธุ์ subspecies ครับ แต่ได้ไปกลายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน และหลังจากที่พี่ได้ตกอยู่ตรงบ่อ ocean อยู่พักใหญ่เลยครับ ของระดับ secret มันก็ไม่กินเหยื่อพี่อีกเลย พี่ก็ได้ย้ายสถานที่ครับมาที่เกาะมุดวูด ซึ่งเกาะนี้มันก็ได้มีของอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นระดับ secret ที่เราต้องการ และดูเหมือนว่าฟ้าจะเห็นในความพยายามของเรา พี่ตกไปเพียงแค่สองเบ็ดเท่านั้น พี่ก็ได้มาสักทีครับเออทุกคน พอพี่เปลี่ยนสถานที่ตกครับ ได้เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะจะบอกว่าเป็น secret เก่า โอเคครับสวยได้ถังแก๊สมา โอ้กว่าจะได้ครับ โอ้โห อันกระจึงหนึ่งทุกคน <laughs> โอ้หาโคตรนาน โอเคขาดอีกสองชิ้นครับ และดูเหมือนว่าดวงของพี่นั้นมันจะมาแล้ว พี่ก็ได้รีบมุ่งหน้าไปที่ ocean เลยครับ เพื่อที่จะตามหาของชิ้นที่สอง และในที่สุด พี่ก็ได้มาอีกหนึ่งชิ้นครับ โอ้ยทุกคน secret ว่ะ แต่ว่าต้องมาลุ้นกันนะว่าจะเป็น secret อะไร เพราะว่าในบ่อเนี้ยไม่ใช่บ่อนี้ทะเลเนี้ยคือนี่สวยได้บูทครับ ได้สักทีโอ้โหแม่งกว่าจะได้ ต่อไปครับเหลือชิ้นสุดท้าย และก็ต่อมาก็จะเป็นนี่เลยครับเกาะ Sunstone ครับน้องชาย เขาบอกว่าให้เราตกตรงนี้ได้เลยครับ ขออะไรวะชิ้นสุดท้ายขอไวๆนะ <laughs> เฮ้ยแต่ถือว่าโชคดีมากเลยด้วยที่พี่ได้ชิ้นที่สองไวครับ ย่อนไปสองเบ็ดปุ๊บได้เลย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าปลาบ่อนี้คือพี่ไม่เคยตกเลยอะ เออจริงด้วยครับทุกคนพี่ไม่เคยตกเลยครับ สถานที่ตรงนี้เฮ้ยได้กิ่งไม้วะเอาไว้ทำคันเบ็ดได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนปลาบ่อนี้คือมันมี mythic ถ้าเราใช้เป็นเบ็ดเมกาโลดอนตกได้ไหมวะทำ perfect สามครั้งเดี๋ยวลองดูครับ perfect ครั้งที่หนึ่งครับ perfect ครั้งที่สอง และก็ perfect ครั้งที่สามครับ เฮ้ยมาแล้วครับทุกคน มาลุ้นกันว่า เมกาโลดอนของเรามันจะคาบ secret มาหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนคือมันจะคาบ secret ขึ้นมานะแต่พี่คิดว่ามันน่าจะปรับไปแล้วเพราะว่ามันโกงไปครับไม่งั้นคือของ secret มันก็จะหาง่ายนะชึบ ไหนเมกาโลดอน คาบอะไรมาขอดูหน่อยมองไม่เห็น โอเค <laughs> เพื่อความชัวร์ครับเดี๋ยวพี่จะขอลองดูอีกครั้งครับทุกคนลองดู เมกาโลดอนขอหน่อยลูกพ่อ secret โอเคว่าไม่ใช่ละเปลี่ยนเบ็ดเดิมดีกว่า <laughs> แต่เอาจริงๆนะทุกคนระหว่างที่เราตามหาของ secret เนี่ยคือเราก็ได้ตังค์ไปด้วยนะเว้ยพี่เลยเลือกใช้เป็นเบ็ดนี่ไว้ทุกคนเพราะว่ามันได้ buff quantum ครับ เนี่ยติด subspace อะต่อให้มันขายได้น้อยอะแต่มันก็ขายได้ครับทุกคนมันก็คูณห้าทุกคนอย่างเช่นปลาตัวนี้ขายได้เท่าไหร่สองร้อยคูณห้าก็ได้เป็นพันแล้วอะทุกคนจริงปะแล้วคิดดูดีคือพี่ตกมานานมากๆครับพี่คิดว่าตังก็น่าจะใกล้แล้วทุกคนกับอีกห้าล้านนะบวกกับปลาครั้งก่อนๆที่พี่ได้ฟาร์มเอาไว้นะพี่ว่าจะเผลอๆนะฟาร์มเสร็จปุ๊บเอาของไปขายปุ๊บได้เลยครับเบ็ดสิบห้าล้านนี่นะครับคือพี่วางแผนเอาไว้นะครับทุกคน โอ้ยทุกคนแป๊กเอ้ยไม่ออกสักทีอันนี้คือพี่เปลี่ยนไปหลายเบ็ดแล้วนะ <laughs> ของชิ้นนี้แม่งหายากเหลือเกินพี่ว่าได้แปลกๆไอชิ้นที่สองก็คือมันได้ง่ายไปครับชิ้นที่สามนี่แหละโอ้โหมาเล่นกูแล้วครับแอดมินและสำหรับใครที่ไม่อยากลำบากแบบนี้ Crystal Shop ครับก็มีบริการรับฟาร์มอีกด้วยครับสามารถทักไปที่เพจได้เลย เฮ้ยทุกคน วิญญาณเบ็ดคันนี้คือมันมีท่าทางด้วยป่ะ เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยเฮ้ยแต่เบ็ดเนี่ยคือมันดีนะเว้ยแต่ว่ามันตก meta ไปแล้วอ่ะพี่อยากให้ในอนาคตอ่ะมีเบ็ดคล้ายๆแบบนี้อีกนะแบบมีวิญญงวิญญาณอะไรอยู่ข้างๆเงี้ยเหมือน Stand ดูดิ และมีเสียงเพลงด้วยเอ้ย เอ้ยไอ้นี่มันท่าไอ้นี่นี่ป่ะทุกคนใน TikTok อะ <laughs> เนี่ยดูดิ โคตรน่ารักเลย เอาดีๆ เฮ้ย เก่งว่ะ เออเนี่ยทำไมแบบเขาไม่ทำเบ็ดใหม่ที่แบบว่าลักษณะมันคล้ายๆแบบนี้ว่าทุกคนแบบมี stand อะเอาวะลูกพ่อวิญญาณ ดึงของระดับ secret มาให้หน่อย ตกนานและขี้เกียจ โอ้ ดึงอะไรขึ้นมา โอ้โหแป๊กป่ายังกึมเลย และในเวลาที่พี่รอคอยนั้นมันก็ได้มาถึงกับสิ่งของที่พี่ตามหาใช้เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง กับของระดับ secret ชิ้นสุดท้าย โอ้ทุกคนในที่สุดพี่ก็ได้ครับ ได้สักทีโอ้โห วิญญาณของเราเต้นให้กำลังใจด้วย <laughs> ได้แล้วครับ นี่แหละโอ้กว่าจะได้ big speed ครับ โอ้ ขอบใจมากเลยวิญญาณของข้า ไปครับ ไปครับกันดีกว่าครับทุกคนกับรองเท้าวิ่งไว โอ้โห เป็นเพราะเบ็ดนี้เลยนะ Rod of the Depth ครับ แนะนำว่าทุกคนลองเอามาตกใช้ดูคือมันอัปเดตมาใหม่แม่งเป็นอะไรที่โคตรดีเลยว่ะ มาแล้วครับด็อกเตอร์โอ้โหกว่าจะได้ มาแล้วครับ เอาของมาให้ครับ ได้หรือยัง เฮ้ยได้แล้วครับ นี่เลย ไหนเราใช้ยังไง อ๋อนี่ครับ วิ่งไว <laughs> ได้แล้วครับ เออในที่สุดเอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันก็ไวกว่าเดิมนี่หว่าทุกคน ถ้าเรากางร่มมาใช่ปะดูดิ โอ้โคตรเฟี้ยวเลย เรียบร้อย ไป ต่อไปก็คือภารกิจของคลิปนี้ของเราครับ นั่นก็คือฟาร์มเงินครับทุกคนอีก ห้า เอ็ม แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะลองเอาปลาไปขายก่อนดูนะ ว่าจะได้เท่าไหร่ครับ ตลอดระยะเวลาที่พี่ได้ทำการหาของ secret ไป craft รองเท้าบูทและเดี๋ยวมาดูกันว่าระยะเวลาที่พี่ฟาร์มมาทั้งหมดนั้นจะได้เท่าไหร่ โอ้โห วิ่งโคตรไวครับ ติด speed ขายปลาทั้งหมดเลย ดูครับได้เท่าไหร่สงสัยปลาน่าจะเยอะครับสองล้าน ขายหมดหรือยังเอ้ยยังครับ ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังได้อีก โอ้โห ได้มา สาม เอ็ม ครับทุกคนขาดอีกแล้ววะ เดี๋ยวลองขายเพิ่มครับ คือบางทีอะอ้าวเรียบร้อยครับ หมดแล้ว เดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ คือมันต้องขายหลายๆรอบนะทุกคนขายให้ชัวร์ครับ ว่าเราขายหมดแล้วหรือเปล่า ยังขาดอีกแค่ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ครับทุกคน หรือว่าเราจะขายเมกาโลดอนที่เรามี คือเรามีเยอะมากๆครับ ลองขายสักหนึ่งตัวนะ คือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมกาโลดอนมันราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวลองขายดูก่อน ว้ายตัว แปดพัน เอ้ย มันถูกจังอะกูเมกาโลดอนเลยนะเว้ย <laughs> ระดับ exotic เลยนะ ขายไม่คุ้มว่ะเก็บไว้ดีกว่าแล้วทุกคน ไป เราไปฟาร์มเพิ่มครับ น่าจะใช้เวลาไม่นานครับ และพี่ก็ได้ฟาร์มบ่อนี้อยู่พักใหญ่ๆเลยครับทุกคน จนกระทั่งพี่ก็นึกขึ้นได้ครับ ว่ามันมีบ่อไฮด้าด้วยนี่หว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าบ่อนี้กับบ่อไฮด้าบ่อไหนมันฟาร์มดีกว่ากันครับ พี่ก็ได้ไปสืบหาข้อมูลมาจากช่องอื่นๆ ผลปรากฏว่า โอเคครับ พี่ก็ได้ดูข้อมูลมาแล้ว เขาบอกว่าบ่อไฮด้าครับ เป็นบ่อที่ได้เงินเยอะที่สุดครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตกเลยดีกว่า แล้วก็แนะนำให้ใช้เบ็ดที่มันบวกค่า loot speed นะ เพราะว่าบ่อไฮด้าปลาแต่ละตัวแบกโอ้โหลบเจ็ดสิบแปดสิบมันช้าครับ mythic นี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแปดสิบห้านะ เดี๋ยวบ่อนี้พี่จะลองตกสักหนึ่งคืนออโรรานะทุกคนว่าจะได้เท่าไหร่ครับอันนี้ก็คือออโรราเพิ่งเปิดด้วยเมื่อกี้นี้ ชึบเอ้ยแล้วติดควอนตัมด้วยว่ะทุกคนตัวนี้น่าจะขายได้แพงนะ อุ้ยมาต่อเนื่องเลยครับ mythic สวยแต่ว่ามันก็ออกยากอยู่เหมือนกันนะอันนี้คือพี่ตกมาสักพักแล้วเพิ่งได้แค่สองตัวนะ เช้าพอดี เดี๋ยวลองเอาไปขายดูครับว่าจะได้เท่าไหร่คือพี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะอันนี้คือส่วนตัวเลยนะ <laughs> อยากรู้ครับขายทั้งหมดครับ สองแสนวะทุกคน สองแสนแปด เฮ้ยเยอะอยู่นะ ตกแค่คืนเดียวครับนั้นพี่ขอฟาร์มบอลให้ได้ยาวๆเลยแล้วกันครับหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่โหมดฟาร์มนั่นก็คือแอคชาวไร่ครับไม่ใช่ดิชาวประมงครับตกปลาอย่างเดียวครับรัวๆเพราะว่าเรายังขาดเงินอีกแค่ หนึ่งจุดห้า เอ็ม เท่านั้นแต่บ่อนี้ฟาร์มเงินดีจริงนะพี่แนะนำเลยครับน้องชาย เฮ้ย mythic เอ้ยทุกคนกลายพันธุ์กรีดดี้ครับ <laughs> เฮ้ยโอ้โหแม่โคตรเท่อันนี้คือ save ไปนะอันนี้คือพี่จะเก็บเอาไว้ครับชึบนี่เป็นไงอุ้ยโคตรเฟี้ยวครับ save ไปเลยกับตัวนี้ตัวเดียวครับโอ้โหเป็นไง พี่ชอบแสงออร่าของมันนะทุกคน ชึบโอเคผมตกมาสักพักแล้วผมว่าน่าจะได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปขายปลากันเลยดีกว่าครับเอาจริงๆนะคือเราควรจะมี game pass ขายปลานะ <laughs> ขายตรงไหนก็ได้นะจะได้ไม่ต้อง warp ไป warp มา มาดูกันครับทุกคนตลอดระยะเวลากี่ชั่วโมงไม่รู้นะประมาณ สองสาม ชั่วโมงได้นะที่พี่ฟาร์มไปแต่ว่าก็มีพักบ้างนะ ได้เท่าไหร่ครับ ขาดอีกแค่ล้านห้าเท่านั้นเอ้ยพอดีครับสิบห้าล้าน <laughs> สวย ไปกันเลยครับน้องชายซื้อเบ็ดกันเลยโอ้โหกว่าจะครบไอเวน หลาย อี พี เหลือเกิน <laughs> คนอื่นนี่คือวันแรกมาเขาได้แล้วครับพี่เพิ่งได้ มาในที่สุดครับเราก็ได้สักทีกับเบ็ดคันนี้โอ้โหแม่งเอ้ย เรียบร้อยครับ สิบห้าล้าน เหลืออยู่แสนห้าครับตอนนี้